มากันที่ Sandara Park นะครับไม่น่าเชื่อครับ สิบเจ็ด ปีนะฮะจากค่าย วาย จี นะครับกับสังกัดวง ทูเอนีวัน นะฮะตอนนี้เธอหมดสัญญาสิ้นสุดสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็น่าใจหายเหมือนกันนะครับมาดูซิว่าบทบาทใหม่ของเธอจะเป็นยังไงบ้างครับ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ข่าวเซอร์ไพรส์นะครับแต่ก็ทำเอาแฟนๆใจหายไม่น้อยนะครับก็เมื่อล่าสุดนะครับสื่อเกาหลีใต้พร้อมใจกันพาดหัวนะครับพาดหัวข่าวนะครับเรื่องที่ Sandara Park จากเกิร์ลกรุ๊ปวง ทูเอนีวัน นะครับรุ่นพี่ร่วมค่ายเดียวกับวง Blackpink ได้ปิดฉากการร่วมงานยาวนานถึง สิบเจ็ด ปีนะครับกับค่าย วาย จี Entertainment นะครับสังกัดปลูกปั้นในเกาหลีใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยจากแถลงอย่างเป็นทางการนะครับของค่าย วาย จี ในเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะระบุว่าสัญญาระหว่าง Sandara Park นะครับกับทางบริษัทเนี่ยได้สิ้นสุดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทางบริษัทนะครับขอขอบคุณความทุ่มเทและความเชื่อมั่นที่ทางตัว ศิลปินนะครับสาวคนดังคนนี้มีให้กับทางค่ายตลอดระยะเวลาการทำงานร่วมกันยาวนานถึง สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาครับ
สำหรับ Sandara Park วัย สามสิบหก ปี เดบิวต์กับวง ทูเอนีวัน ในปี สองพันเก้า ซึ่งก็อย่างที่แฟนๆ K-pop ทราบค่ะว่า พวกเธอถือเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแนวฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี รุ่นบุกเบิก ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงทั้งในและนอกเกาหลีใต้ รวมทั้งมีโอกาสได้มาอวดฝีมือในไทยเราเนี่ยหลายครั้งค่ะ จนกระทั่งมาเกิดกรณีนะคะที่พัคบอม หนึ่งในสมาชิกวงเจอข่าวฉาวเรื่องยาต้องห้ามในปี สองพันสิบสี่ แล้วก็ ซี แอล Leader ของวงทยอยมีผลงานเดี่ยว ทำให้ทางวงเนี่ยค่อนข้างจะทิ้งห่างการได้ปล่อยผลงานร่วมกัน จนในปี สองพันสิบหก ค่ะที่มินจี น้องเล็กอำลาค่าย วาย จี แม้ว่าทางค่ายจะแถลงว่าวงจะเดินหน้าต่อกับสมาชิก สาม คนที่เหลือ แต่กลับประกาศยุบวงในปีถัดมาค่ะ และเมื่อปลายปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็ยังมีเรื่องที่วง ทูเอนีวัน ถูกลบออกจากเว็บไซต์ของบริษัท โดยในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ทาง Sandara Park ก็เปิดเผยค่ะว่า เธอได้ยุติบทบาทในฐานะ พี อาร์ Director หรือว่าผู้อำนวยการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของค่าย วาย จี แล้ว ทำให้การประกาศไม่ต่อสัญญากับค่าย ตามที่มีแถลงออกมาล่าสุดนี้ ไม่ถือว่าเป็นข่าวเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนเพลงผู้ติดตามมากนักค่ะ
โอ้ สิบเจ็ด ปีแล้วเหรอเนี่ย
จริงเวลาผ่านไปเร็ว ดูเหมือนเป็นแบบโลโก้ค่ายเหมือนกันนะ
เนาะ ใช่
เนาะ
นะฮะคือถ้าเกิดว่าตอนนั้นดังๆมากๆเลยอะ
วงเนี้ยทูเอนีวัน
Big Bang ก็จะต้องมียี่สิบเอ็ด
ใช่ จริงเขาก็คู่กันมาเลยฝ่ายหญิงฝ่ายชายเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกคุณยังไงก็เดี๋ยวเราติดตามแล้วกันว่าแต่ละคนอ่ะเขาไปทำงานอะไรแล้วก็ไปสนับสนุนตรงนั้นเอาก็แล้วกัน
ใช่ครับ ตาม เออ ใช่ครับ
ค่ะ